ดีเบิกทรัพย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีคะ
สวัสดีพ่อ่แม่พี่น้องเด้อค่ะ ก่อนอื่นกะขออภัยหลายๆเนาะมันไปออกตัวเก่าแหม
ครับ
ตำลาวก็ได้ตำลาวนั่นไปออกเลขแมวเหยียบงวดที่แล้ว
หลุดเนาะงวดเมื่อคืนนี้หลุดนะเบิกทรัพย์เนาะ
โอ้ยลืมมันมันแบบว่าไม่คิดว่ามันจะมาเก้าอีก มันว่าเก้าก็หกดูนะนี่นี่นี่แมวเหยียบเลขงวดที่แล้วนะ
อืม
อืม
มันเลยมาออกเจ็ดสองแต่ว่ามือน่ะมันเหยียบอันเก้าหกกับนี่ล่ะ
อยู่ในแผ่นเก่าเลยเนาะ
อืม บัดมันย้อนกลับมาอีกนะแม่ มันย้อนมาออกอีกเมื่อคืนนี่
อืม ครับ
ก็ถือว่าหลุดเนาะค่ะเนาะ
หลุดครับหลุด
หลุดไปแล้วนะคะมื้อนี้ก็เลยขอใหม่ ขอใหม่จุดธูปมาและล่ะ จุดธูปมาแล้ว เพราะว่าเบิกทรัพย์ก็ไปขอนำภูมิภูมิใหม่เนาะค่ะภูมิวัดนะเลขธูป
อืม
ภูมิหม้องนี้อั่นก็เคยขอได้คือกันขอเลขใหญ่มันน่ะเข้าหกสอง
อืม
ก็เลยขอตามลาวเบิ่งกันหน้านั่นแมวเที่ยวมานอนอีหลีเด้ว่าแต่เบิกทรัพย์ปล่อยเลขแมวสิมานอนทับเลขตลอดเห็นบ่นั่นน่ะ
<laughs>
อืมไหนลองขยับไปไว้นั่นดู
เออมานี่มานี่มา
เจ๊นง ดูนี่มันจะตามไปไหม
มันจะเข้าไหม
ดูนี่มันจะตามไปไหม
เอาสังเกตเรื่องมือนี่แมวแมวมาอีกแล้ว เอามันจะเข้าไหม
เออ
จะเข้าไหมโอ้ยแนมเบิ่งกล้อง
โอ้
<laughs> เขาอยากเป็นดาราเนาะ
มันเป็นยังไงมือนี่เออเที่ยวมาเหยียบแต่เลขเบิกทรัพย์ไหม มันจะเข้าไหม
อืม
เอาไหม เอาไหมนี่ มานอนแต่เลขทับเลขเข้าไว้อยู่ว่าเศร้า
อืม
กางวดนี้แก้ตัวใหม่ค่ะ คือว่าเบิกทรัพย์ก็บ่ได้อยู่มื้ออื่นเนาะค่ะ เบิกทรัพย์จะไปกรุงเทพคืนนี้เนาะค่ะ สิไปกรุงเทพคืนนี้ก็เลยว่า จะให้ เอฟ ซี ไว้ก่อน เพื่อเบิกทรัพย์ขอบ่ทันแต่ว่าระหว่างทาง เบิกทรัพย์ก็สิขออัน แนวทางรัฐบาลไทยไปนำศาลต่างๆนำข้างทางน่ะนะศาลที่เพิ่นตั้งไว้ข้างทางที่ว่าเฮี้ยนๆแข็งๆสิไปลงไปขอนำเพิ่นเพอเบิกทรัพย์สิถือกับศาลพระศาลต่างๆ เวลาไปขอมักได้เนาะค่ะเนาะก็
อืม
มีแนวทางก็มีเข้ามีหลุดมื้อนี้ก็ต่องวดไว้ก่อน
ขอเลย
โอ้ยเมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่บัดสิออกมารถมันไปติดอยู่หน้าศาลปู่ทะเบียนหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งก็เลยว่าสินำห้าศูนย์หนึ่งแต่ว่าหลังจากเราปล่อยเลขไปแล้วเด้มันจังติด ดินมันลมเนาะค่ะสุเทียไปกลับรถหม่องนั่นก็บ่ติดจักเที่ย
มันเป็นหินเนาะ
เลยคาใจว่าห้าศูนย์สิมามื้องวดนี้อีกบ่มันก็มีในสูตรพร้อมเลขศูนย์เนาะค่ะงวดนี้ยี่สิบเจ็ดตุลาสองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะเนาะสิเป็น ตำลาว มาขอภูมิที่ว่า
อืม ครับ
เขาขอได้เทื่อละล้านสองล้านน่ะนะ
โอ
จ้า
้
มาขออยู่ในวัด เขาว่าเขามาขอได้โดยเฉพาะตำลาว เขาถือเทื่อละล้านสองล้านว่าซั่นเบิกทรัพย์ไปเลย
มาขอกับเขา
ขอกับเขา
โอ้
เออ ขอไปสร้างปู่พญานาคหน่อยว่าซั่น
อืม
ก็เลยจุดธูปได้ ปรากฏว่าเลขธูปออกมาได้สองเจ็ดห้า
อืม
ซึ่งเออคือบ่มีตัวอันนั้นนะบ่ได้เน้นลงตัวอันนี้เลยตัวนี้ ซึ่งเจ้าของตั้งใจสิปล่อยห้าเจ็ดอยู่แล้วนะ
อ
เนี่ยเอาปากืกาลงนะลืมตัวนี้
ม
ลืมลงตัวนี้ เพราะว่างวดที่แล้วมั่นใจห้าเจ็ดแห้ง มันบ่ออกเด้อค่ะ ในใจว่าสิปล่อยเจ็ดห้าต่อบ่เพราะว่ามัก ก็เลยไปจุดธูปซะก่อนพอไปจุดธูปหม้องเขาได้ล้านสองล้านนี่ล่ะ
อืม เออ
มันหามีเจ็ดห้าอีกแหมป๊า
อืม
ดเบิกทรัพย์ก็เลยว่า นี่ละลืมเขียนลง ตั้งใจเด้แต่หันลืมแล้วพอดีนึกเอามาอีกแล้วแมว
เนี่ยเห็นเด้
มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอปอดู
อื
<laughs> ออกไป
ที่
ม
นอนเองเห็นบ่
มานอนเนี่ยมานอนทับเลขเนี่ย มาดูที่ใช่ไหม
อ๋อ มานอนทับเลขอีกแล้ว
เจ็ดห้าใช่ไหม
ย่างไปเองแหม
โอ
นั่น้
<laughs> เออวงเจ็ดหาเราเลียนไปแหม
เจ็ดห้า
เออมานอนทับเลขอีกแล้ว
หากล้องไหนน้ำแน่น่ะ กล้องนั่นนะอ้วนให้ เอฟ ซีเบิ่งน้ำแน่นี่
อืม โอ้
เอาอีกแล้วนี่นี่
โอ้
โอ้
มื้อนี้แปลก
โอ้
ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โอ้
<laughs> หาคักข้อมันอ่อน
ครับ
เป็นจังไหนมันสิออกเจ็ดห้าบ่มันสิออกบ่เจ็ดห้านี่
อืม
อยู่ดีๆกับมื้อนี้แมวเจนง
อืม
มื้อนี้ขออนุญาตมาปล่อยบ้านปู่จันเนาะ
ครับ
เวลาวางเลขปุ๊บแมวตัวนี้สิมานอนทับตลอดเลยแหมมื้อนี้น่ะ
โอ้
แปลกคือกัน
เอาลองลองเอาออกมาอีกด้วยจะจะจะ
ออกสิไม่ให้นอน
เห็นบ่ย่างไปเห็นเห็นเลยเห็นบ่ว่าหั่น
เออ
เอาไหม
เอาไหมเอาไหมกัน
อื
เออ
ม
ไปหาโอปอค่าใจออกแค่หยังกันวะ <laughs>
<laughs>
มา มันจะออกไหมบอกก่อน เนี่ยเนี่ยจะออกไหมนี่ ออกไหม บอกก่อนว่าจะออกไหม
อืม
อืมแมวมันมา
มิว
อืม
หิวแล้วไปแล้ว
<laughs>
นี่ล่ะพี่น้องอัน เอาเด็มใหญ่นี่ดีกว่าเนาะ นี่ล่ะค่าใจศูนย์ห้าแต่ว่าหมู่บ้าน
วงวงเขียนให้บ่มีหาเจ็ดบ่โอ้วงให้นำแหน่จ้ะ
มีอยู่บ่ได้วงหมู่บ้าน <laughs> สารภาพผิดก่อนมาหาศูนย์หลายไปฝากเขาซื้อ <laughs> มันได้หลุดหาศูนย์เออ
อันแล้วบอกซื้อบ่ได้เนาะ
มันมั่นใจแห้งเอาฝากเขาซื้อแหมอยากได้เงินหลายฝากเขาซื้อ
<laughs>
โลภ <laughs> ครับ
สารภาพ
เออ เพราะว่าอั่นจักเป็นอิหยังมันบอกได้แหม
อืม
มันดวงบอกคน แต่ว่าเจ้าของหั้นซื้อบ่ได้เทิงปีนี้อธิษฐานว่าให้บอกเลขแม่นตลอดเด้อ เลขใหญ่ก็บ่ทันได้หลุดเดะ
จ้า
เลขตำลาวนี่ก็เข้าบ่อยเนาะค่ะ เพิ่งหลุดเมื่อคืนเนาะ
อืม
แต่ว่านี่มักซื่อๆเด้อวงกลมไว้หั้นน่ะ เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่ง
เป็นแนวทางนะคะ
ค่ะเป็นแนวทาง ชอบก็จั่งตามบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ ก็สิให้ไว้ก่อนก็ขอให้มาในนี้เด้อ สาธุให้แตกปังๆ
สองงวดไว้ก่อนเลยเนาะ
แม่น ระหว่างเดินทางนี่ก็จะขอรัฐบาลไทยไปนำไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่าเราจะจอดไฟใดแหน่เนาะ แล้วแต่จังหวะจะเจอศาลเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ลางเที่ยก็มีหลายศาลอยู่เดะเนาะ นำโค้งร้อยศพไปจั่งซั้น ไม่มีหลายหม้องหลายบ่อนค่ะ ก็สิไปธุระกรุงเทพเนาะจ้ามื้ออื่นน่ะ แต่ว่าฝันน่ะ ฝันดีดีเดะ ฝันได้หอบเอาฟักทอง คิดว่าสิมาบ่ฮึ เลขสิเข้าอยู่เดะ ฝันเห็นแต่เงินแต่ทอง ฟักทองก็เป็นทองเนาะ จั่งว่าเจ็ดห้าสิคืนมาบ่เบิกทรัพย์คิดว่า กับสี่หนึ่งนี่ ห้าศูนย์นี่คาใจแรง อันนี้เป็นทะเบียนรถที่รถติดเนาะค่ะ ติดอยู่หน้าศาลปู่พอดีพอดี ซุมื้อก็บ่ได้กลับรถอยู่หั้นดอก แต่ว่าเคยกลับน่ะมันบ่ติด โอปอเพิ่นย้านรถรถมันติดอะนะ เพิ่นเลยว่าบ่เอาเข้าไปทางล่างดอกมันมันมันสิติดว่าซั้น มากลับหม้องนี้เที่ยเดียวเท่านั้น
ได้อยู่เลยบ่
โอ้ย จมลง เอารถไถมาลากพู้นแหล้ว เอารถไถได้มาลากออกเอา แล้วก็อย่าลืมเด้อสองห้านี่ สองห้านี่ต้องจับออกจากเลขธูป
ค่ะ เขียนเขียนให้อยู่
อันนี้มันเป็นเลขธูปนะ สองห้านี่ก็มาย้ำเลขเก่าเราอีกเด้ สองห้า อย่าลืมสองห้านะคะ สิมีซ้ำนี่ล่ะเลข มื้ออื่น ยี่สิบเจ็ดตุลา ปล่อยไว้ก่อน
อืม แสงสะท้อน
ฮะ แสงสะท้อนเลยเหรอ เห็นไหมล่ะทีเนี้ย
เห็นอยู่จ้ะ เห็นอยู่ เดี๋ยวปิดประตูก่อน
อ่ะ
เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับ แนวทางส้มตำเบิกทรัพย์นะครับ
ใช่กลัวไม่มีเวลาปล่อยนะ พรุ่งนี้เราก็เดินทางเนาะ
ครับ
ก็ไปทำธุระกว่าจะถึง
ครับ
ส่วนสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วเนาะค่ะ ก็ย้านบ่มีเวลา ย้านยากเนาะค่ะ จั่งใดก็คันมีเวลาก็สิไลฟ์สดให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
มื้อนี้ก็ปล่อยเลยมาหาปู่จันทร์พอดี ให้หมานเด้อปู่จันทร์ให้ลูกหลานแตกเด้อตำลาว เห็นทุกช่องไหม
ครับ ถ้ามีเพิ่มเติมยังไงจะบอกใช่ไหมครับ
ค่ะ อันนี้คือปล่อยไว้ก่อนเลย
ครับผม
ย้านแบบว่า <laughs> ไม่เอาไปเปิดประตู ย้านแบบว่าบ่มีเวลาให้มื้ออื่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เอาขอบคุณเบิกทรัพย์ครับ
ก็ขอให้ไว้ก่อน
ขอบคุณเบิกทรัพย์นะครับ
ค่ะ
เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมใช้วิจารณญาณ
ขอบคุณค่ะค่ะให้มันมาเด้ อ สู่ผู้สู่คน
ในการรับชม